Hello student, welcome to Learn English with ครูพิมสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานกับครูพิมอีกแล้วนะคะ Today's topic is my appearance. สำหรับหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือ my appearance หรือรูปร่างลักษณะภายนอกของเรานั่นเองว่าเรามีรูปร่างแบบไหนนะคะ For objectives are the student will be able to describe their appearance and the student will be able to translate the sentences about their appearance. หรือจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ครูก็จะเน้นอยู่ 2 เรื่องก็คือให้นักเรียนเนี่ยสามารถบรรยายลักษณะของตนเองได้ แล้วนักเรียนก็สามารถแปลความหมายประโยคที่นักเรียนใช้บรรยายลักษณะของตัวเองได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนมาทบทวนคำศัพท์นะคะ We gonna review after we learn new lesson ก็คือเราจะมาทบทวนก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาใหม่ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวฟังกันเลยนะคะ
Smile 3, Unit 3, Family and Friends.
Student's Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Short, tall, thin, fat, young, old.
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ Short แปลว่าเตี้ย tall แปลว่าสูง thin แปลว่าผอม fat แปลว่าอ้วน young แปลว่ายังไม่แก่นะคะ old แปลว่าแก่แล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาเฉลยนะคะ หรือว่าทบทวนเนาะที่ครูได้สั่งการบ้านไป 3 คนนี้ให้นักเรียนไปอ่านออกเสียงเองโดยที่ครูไม่ได้สอนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอ่านให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนบางคนยังอ่านผิด อ่าน อ่านถูกๆผิดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ไปเริ่มที่คนแรกเลยเนาะ This is my grandfather. He's 70. He's old. นี่คือตาของฉัน เขาอายุ 70 เขาแก่แล้ว จะแปลว่าตาก็ได้หรือปู่ก็ได้เนาะ โอเค คนต่อไปนะคะ This is my friend. He's 10. He's short. นี่คือเพื่อนของฉัน เขาอายุ 10 ขวบ เขาเป็นคนตัวเตี้ย โอเค ต่อไปนะคะ This is my sister. She's 15. She's tall. นี่คือพี่สาวของฉัน เขาอายุ 15 เขาเป็นคนสูง โอเคเนาะ มีนักเรียนบางคนนะคะ อ่านผิดอย่างเช่น 70 นักเรียนอ่านว่า 17 หรือมีคนอ่าน 20 ด้วยนะคะ 70 แปลว่า 70 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น 17 แปลว่า 17 นะคะ 70 กับ 17 ไม่เหมือนกันเนาะ โอเค แล้วก็ของพี่สาวนะคะ ของคนที่สามเนาะ เราอ่านว่า 15 15 ก็คือ 15 นะคะ 50 ก็ไม่ใช่ หรือ 40 ก็ไม่ใช่นะคะ มันคือ 15 โอเค แล้วก็ไม่ใช่ 15 ด้วยนะคะ เราต้องอ่านว่า 15 โอเคนะคะ เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะ โอเคสำหรับเนื้อหาใหม่วันนี้ก็คือครูจะให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราช่วยกันแปลซิว่าสองบทความนี้แปลว่าอะไรนะคะ
Students' Book, Unit 3, Smile Activities. Exercise 1. Listen, read, and mark.
I'm a cat. My name is Moo Moo. I'm young, I'm small, I'm black and orange.
I'm a dog. My name is Bo. I'm fat. I'm big and brown.
โอเค เดี๋ยวจะให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
Students' Book, Unit 3, Smile Activities. Exercise 1. Listen, read, and mark.
I'm a cat. My name is Moo Moo. I'm young, I'm small, I'm black and orange.
I'm a dog. My name is Bo. I'm fat. I'm big and brown.
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วคุณครูจะแปลความหมายให้ฟังเนาะ I'm a cat ฉันเป็นแมว cat แมว แล้วก็ My name is Mumu ฉันชื่อมูมู I'm young ฉันยังไม่แก่นะ I'm small ฉันตัวเล็ก I'm black ฉันมีสีดำ and orange ฉันมีสีดำและสีส้ม แล้วก็ I'm a dog ฉันเป็นสุนัข My name is Boo ฉันชื่อ Boo I'm fat ฉันตัวอ้วน I'm big ฉันตัวใหญ่ I'm brown ฉันเป็นสีน้ำตาล โอเคเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านรวบเดียวนะคะ I'm a cat. My name is Momo. I'm young. I'm small. I'm black and orange. I'm a dog. My name is Boo. I'm fat. I'm big. I'm brown. โอเคนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างว่าถ้าเราจะเขียนข้อมูลของตนเอง เราต้องเขียนในรูปแบบลักษณะไหนในการอธิบายของตัวเองนะคะว่ามีรูปร่างอย่างไรเนาะครูก็มีตัวอย่างให้ของผู้หญิงนะคะก็คือ I'm a student ฉันเป็นนักเรียน My name is Katie ฉันชื่อ Katie I'm 8 ฉันอายุ 8 ขวบ I'm thin and short ฉันเป็นคนตัวผอมและก็เตี้ย อันนี้ของผู้หญิงนะคะ I'm a student. My name is Katie. I'm 8. I'm thin and short. โอเค เดี๋ยวเราไปดูโอเค อันนี้เป็นของผู้ชายเนาะเขาก็แนะนำตัวเองว่า I'm a student. My name is Jack. I'm 9. I'm fat and tall. ฉันเป็นนักเรียน ชื่อของฉันชื่อแจ็ค ฉันอายุ 9 ขวบ ฉัน fat คืออะไร อ้วน and tall สูง เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ I'm a student ฉันเป็นนักเรียน My name is Jack ชื่อของฉันชื่อแจ็ค I'm 9 ฉันอายุ 9 ขวบ I'm fat ฉันอ้วน and tall ฉันสูง โอเคนะคะ โอเค homework การบ้าน การบ้านก็คือครูจะให้นักเรียนอัดคลิปบรรยายลักษณะของตนเอง พร้อมแปลความหมาย เช่น I'm a student. My name is วันเพ็ญเราเท่า I'm 9. I'm short and fat. นักเรียนรู้ไหมว่าครูพูดอะไร หลังจากเราพูดเสร็จแล้วเราก็แปลว่า ฉันเป็นนักเรียน ชื่อของฉันชื่อวันเพ็ญเราเท่า ฉันอายุ 9 ขวบ ฉันเป็นคนตัวเตี้ยแล้วก็ตัวอ้วนด้วยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนต้องอัดคลิปด้วย อัดคลิปเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วค่อยแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ โอเค นะคะก็จบเพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมทำการบ้านมาให้คุณครูนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ สามารถนำไปบรรยายรูปร่างลักษณะของตนเองได้ แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะเอาข้อมูลไปบรรยายคนอื่นได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมที่จะดูแลตนเอง และก็เขียนชื่อทุกครั้งสำหรับงานที่จะส่งให้ครูนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ It's time to say goodbye. Bye bye.